ขอถามวันนั้นได้ดูไหมคะในการสัมภาษณ์ของพี่เวีย
พี่เวีย
ที่หนึ่งในใจ
ที่หนึ่งในใจ
เออ
ได้ดูแล้วค่ะ <chuckles>
ยังไงคะประโยคนั้นที่หนึ่งในใจมานานแล้ว
อ๋อ ก็ชงอ่ะ <laughs> พี่ชง พี่พี่นักข่าวชงค่ะ
เขิน
ค่ะ
เออเขินไหมคะได้ยินประโยคนั้นแล้วเขินไหม
ไหมคะ
ก็นิดหน่อยค่ะ เป็นใครก็เขินมั้งค่ะ
มีทักไปหาเขาไหมคะหลังจากที่สัมภาษณ์แล้ว
เป็นทางพี่เขาทักมาก่อนค่ะบอกว่าเสร็จแล้วนะกำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เหมือนรายงานตัวเหมือนถ้ารายงานรายงานตัวอย่างนี้
ไม่ไม่ก็เป็นปกติค่ะ
อืมอย่าง
เราก็เลยร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเลย
<laughs>
<laughs> ความจริงร้องหลายเพลงนะคะ แต่ว่าคนอาจจะโฟกัสเพลงนี้ค่ะ
จริง ๆ มันมีความเกี่ยวโยงไหมคะ?
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
เพลงนี้ก็ร้องในอีเวนต์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อย่างเรื่องอย่างเรื่องที่เวียให้สัมภาษณ์นะคะเรามีการคุยกันก่อนที่จะสัมภาษณ์ไหมคะว่าเออเขาจะคุยเรื่องอะไรบ้างเขาจะพูดว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
อาพูดมาในแนวทาง
ไม่ค่ะไม่ได้คุยค่ะ ก็เอออย่างที่เบลบอกคราวที่แล้วเลยก็ได้คุยกันแค่เรื่องว่ามีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้คุยค่ะ
อย่างที่พี่เวียร์ให้ ให้สัมภาษณ์ไปก็เป็นข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อะไรอย่าง
ใช่ค่ะก็ทุกอย่างก็คือตามที่พี่เวียบอกแหละค่ะ
มันทำให้สบายใจขึ้นไหมคะเพราะว่าเหมือนก่อนพอเบลตอบน้องตอบเนี่ยมันก็เลยเหมือนมี
เป็น เป็น drama
เคลียร์
เป็นดราม่
มาอีกระลอก
แล้ว
า
ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามตัวเบลนะตัวเบลอะไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ตัวพี่เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะ คนที่น่าจะสบายที่สุดสบายใจที่สุดน่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคนที่ติดตามอยู่อะค่ะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วก็คือก็มันก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
คือก็
แต่มาตอนตอนตอนที่เบลออกมาตอบคำถามให้แล้วตกใจไหมคะเพราะว่าหลังจากที่ตอบไปแบบว่ากระแสก็แบบว่าใหญ่โตเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันมีดราม่าเกิดขึ้น ที่ตอบไม่ตรงกันนะคะไม่เคยเจอ
บอกว่าเป็นหนังคนละม้วน อะไรประมาณเนี้ย
เออตกเห็นกระแสแล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อคือในสำหรับสส่วนของตัวเบลเบลตอบได้เฉพาะในส่วนของตัวเบลอะค่ะแล้วก็คือเบลก็เบลก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเนาะเบลก็แบบเหมือน ก็เล่าไปตามความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบไม่ได้คิดอะไรนะตรงนั้นนะคะ
แต่เรารู้ feedback หลังจากนั้นไหมคะว่าก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันเรื่องนี้
อืม อะไรนะคะ ก็ก็ค่อนข้างเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันกว่าที่คิดค่ะ
มันเลยกลายทำให้ให้แฟนคลับเราไปถล่มหนัก
เหมือนแบบ
เอ่มอันนี้ก็คือเบลมองอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือเบลรู้สึกว่าตอนเนี้ยทุกคนมีมือถือมีสื่อโซเชียลอยู่ในมือนะคะแล้วก็ทุกคนจะสามารถพูดหรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ซึ่งถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็ยอมแบบรับฟังทุกความคิดเห็นอยู่แล้วเบลเคารพทุกความคิดเห็นของทุกคนอยู่แล้วค่ะฉะนั้นก็คือเราไม่ได้ไปโกรธหรือไปอะไรใครนะตรงนั้นนะคะคือเป็นความเข้าใจมากกว่าว่าคือเราอยู่ในยุคสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอย่างกระแสบอกว่า
อืม
เหมือนเบลอยากสอนน้องทางอ้อม อะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกัน
ไม่เลยเออเบลเบลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยเบลแค่แบบว่าเบลก็พูดไปตามเหมือนแบบสิ่งที่สิ่งที่ตัวมันเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่ของทีมเบลล่าก็แบบว่าแน่นมากค่ะ
โอ้โฮ
<laughs> เห็นกระแส
ทีมทีม
ค่ะ
เออ
เบลล่าทำงานหนักมาก
โอ้ ขอบคุณค่ะ
มันมีอันนึงเหมือนขู่พี่เวียเลยว่าถ้ายังไม่เลิกยุ่งกับน้องจะเริ่มติดตามพี่เวี
อืม
อืม
ยหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงเหรอคะ <chuckles> ค่ะ ก็เบลว่าที่พี่เวียร์ตอบก็ชัดเจนแล้วแหละค่ะ ก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร มันค่อนข้างครบถ้วนแล้วอะค่ะอืม
มีตัวหนึ่งที่แบบว่าพอวันที่เบลตอบคำถามไปแล้วแบบว่าเหมือนเพื่อนของน้องชิงชิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแบบว่ามีแฮชแท็กแบบอยากเจอ
อ่ะ อยากตบ
อยากเสย
ข้างอะไรอย่างเงี้ยแอบ
นางเอกอะไร
คาง
ได้เห็นบ้างไหมคะ
อย่างเงี้ย
เขาบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้เราเห็นไหมคะ เราได้เห็นไหมคะ
คือได้เห็นเบา ๆ ได้เห็นจากแบบมีคนแท็กมาให้ดู อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่ก็ไม่อะไรอย่างที่เบลบอกแหละค่ะ สมัยนี้คือต่างคนต่างก็แสดงความคิดเห็นได้
อืม
ก็ ก็ไม่ ไม่ได้ไปติดใจอะไรอะค่ะอืม
รู้สึกว่าเขาหมิ่นประมาทหรือว่าเราอะไรเราหรือเปล่าแบบว่าคำพูด
ล่วงละเมิดเรา
ซีเรียสไหมกับสิ่ง
เออ
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
เกินไปไหม
ไม่ซีเรียสค่ะ
คิดว่ารู้สึกว่าเขาหัวร้อนแรงแรง
แรงไปหรือเปล่า
มีปฏิกิริยาที่แรงไปหรือเปล่า
โอ้โฮ
ทั้ง
เบลก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันก็ มันก็แล้วแต่คน แล้วแต่มุมมองของคน อะไรอย่างเงี้ยแหละมั้งคะ
ไม่โกรธเลยเหรอ
ไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธค่ะ <laughs> ทำไมต้องทำหน้างง
ทำไม่หรอ
เหมือนเหมือนแฟนคลับเขาโกรธแทน
<chuckles>
เออเออ
มากนะเหมือนไปรุมถล่มจนเขาต้องออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ไม่รู้จะตอบอะไรเบลเบลตอบแบบเฉพาะส่วนของเบลดีกว่า
เหมือนเหมือนเหมือนแฟนคลับได้โกรธแทนเราไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเบลไม่รู้ว่าแบบคนอื่นคิดอะไรยังไง
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างเคสนี้มันทำให้เราแบบเชื่อใจหรือว่ามั่นใจในตัวพี่เวียมากขึ้นไหมคะเกี่ยวกับความรักของเราสองคน
กรณีนี้
เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกตรงนั้นค่ะ แต่ว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขิน <laughs> ก็ เอ่อ ความจริงแล้วทุกอย่างอะก็ยังปกติแหละค่ะ ก็ยัง ก็ยังเป็นอย่างงี้ ก็แบบ เออ ก็มีความสุข แล้วก็ปกติทุกอย่าง
ไม่เบลไม่มีหึงไม่มี
เวลา เวลาเวียมีข่าวกับผู้หญิงเรามีหึงบ้างไหมคะอารมณ์ผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เบลดูตามความจริงมากกว่าค่ะ คือเบลไม่ ไม่ใช่คนที่พอมีข่าวออกมาปุ๊บ จริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องรู้จัก รู้จักแบบพี่เขาประมาณหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ ที่ เออ อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นข่าวลือ ซึ่งสมัยนี้ข่าวลือก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว มันก็เป็น เป็นปกติอะค่ะ คือเราก็ต้อง เราก็ต้องรู้แหละว่า คือเรา เรา เราโฟกัสอยู่ที่อะไรอยู่อะค่ะ
เราเรามองเรื่องนี้เป็นอุปสรรคที่แบบว่ามาแบบพิสูจน์ความรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทดสอบ
โอ้โฮ ทดสอบเลยเหรอ ไม่ค่ะ
เราก็เลยจะไปเที่ยวกันอย่าง
อืม
มีความ
ที่
ค่ะ กำลังใกล้
เออ
ไปเมื่อไหร่
จะไปแล้วค่ะ
เหมือน
ไปเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ไปช่วงไหน
เออ
ไม่บอก
เอา
เออ
รอดูภาพหวานๆอย่างเดียว
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
เหมือนหลายคนก็เชียร์เลยว่าแบบแต่งงานเธอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือคนก็ เออ
โอ้โฮ
จากจากเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างงั้นเลยเหรอคะ <chuckles>
มีจริงๆในคอมเมนต์เต็มเลย
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนก็ได้มั้ง <chuckles>
คนคนเขาบอกเออไปดูแสงเหนือวิวมันก็สวยจะมีช็อตไหมเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
โรแมนติกมีความเป็นใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่ามีค่ะ <laughs> ไม่น่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะอืม
เออ รอบนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับธีมเติมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปกันชิวๆเลย
มีรองเท้ากลุ่มค่ะที่แบบซื้อด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าเราต้องเขียนชื่อบนรองเท้าไหมจะได้ไม่สลับและหายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือไปเที่ยวกันปกติไม่ใช่ทริปแบบว่ากระชับ
แก้ตัวแก้มืออะไร
กระชับสัมพันธ์
ไม่ค่ะเพราะว่าวางแผนไว้สักพักนึงแล้วค่ะอืม
วางแผนไว้ก่อนแล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วคือพี่เวียก็ที่หนึ่งในใจไหมคะ
ค่ะ
อะอย่างไงพรีเซนเตอร์เบอร์ดี้จะไม่พูดหน่อยเหรอคะที่หนึ่งในใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อะไรหรอให้พูดด้วยไม่เอา
อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะคุณค่ะ
หลังร้อนแล้ว วันนั้นก็ไปนี้แหละชงพี่
เอ
พี่
แจ๊ค
อไปพี่แจ็คไง
แจ๊คค่ะ
เบลจับผมตรงไหล่หน่อย